รวมทั้งผู้อพยพ นะครับที่แห่เข้าไปในสหรัฐอเมริกามีการชุมนุมประท้วงหลายต่อหลายครั้ง ประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้จะมีประเทศไทยหรือเปล่านะครับใน 36 ประเทศนะครับที่ทรัมป์จะไม่ให้เดินทางเข้าประเทศอย่างเป็นทางการต้องมารอลุ้นกันดู สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งระหว่างจีนกับทางฝั่งของญี่ปุ่น และอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาที่มีแนวโน้มฮะที่จะห้าม 36 ประเทศ เดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา
ต้อนรับเป็นพิเศษ สีจิ้นผิงนำเอ็มมานูเอลมาครองเยือนมณฑลเสฉวน แต่ยังไร้วี่แววบรรลุข้อตกลงขนาดใหญ่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเดินทางไปเยือนนครเฉิงตู ในมณฑลเสฉวน พร้อมกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสวันนี้ 5 ธันวาคม ซึ่งสะท้อนถึงการให้เกียรติเป็นพิเศษ แก่ผู้นำประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของยุโรป และชี้ให้เห็นถึงสถานะอันสำคัญของปารีสในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับ EU เมื่อครั้งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ เดินทางเยือนจีนครั้งประวัติศาสตร์ในการดำรงตำแหน่งสมัยแรก เมื่อปี 2017 สีจิ้นผิงได้จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำส่วนตัวอย่างหรูหรา ภายในพระราชวังต้องห้ามของกรุงปักกิ่ง ทว่าการเดินทางก็ยังจำกัดอยู่แค่ในเมืองหลวงของจีนเท่านั้น อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่า การเยือนจีนของผู้นำฝรั่งเศสจนถึงขณะนี้ ยังไม่ได้ผลลัพธ์ใด ๆ ที่เป็นรูปธรรม นอกไปเสียจากการเสริมสร้างความน่าเชื่อถือทางการทูตให้กับปักกิ่ง ในขณะที่ผู้นำทั่วโลกต่างหันเข้าหาจีน เพื่อขอหลักประกันทางเศรษฐกิจจากมาตรการภาษีของทรัมป์ นักวิเคราะห์ชี้ว่าการเยือนครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้มาครองได้แสดงศักยภาพทางการเมือง หลังผ่านช่วงฤดูร้อนที่ยากลำบากในแวดวงการเมืองภายในประเทศ เกิดกรณีดรา ยุติธรรมไหม ผู้โดยสารสิงคโปร์แอร์ไลน์โพสต์ TikTok โวย หมดโอกาสเลือกอาหารที่ชอบเพราะนั่งท้ายลำ เกิดกรณีดราม่าในโลกออนไลน์ เมื่อผู้โดยสารบนเที่ยวบิน 13 ชั่วโมง ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือ SIA จากกรุงลอนดอน ออกมาโพสต์ TikTok แสดงความรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้มีโอกาสเลือกอาหารที่ตนเองชื่นชอบ เนื่องจากนั่งอยู่แถวที่2จากท้ายสุด พร้อมเสริมว่าผู้โดยสารคนอื่นๆ ในแถวสุดท้ายก็หมดสิทธิ์เลือกอาหารเช่นเดียวกัน ผู้โดยสารที่ใช้ชื่อแอสไซแฮงซุย บน TikTok ได้แชร์ประสบการณ์ของเขาเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน หัวข้อ ประสบการณ์แย่ๆ บนเที่ยวบินระยะไกล
เจ้าของโพสต์เล่าถึงประสบการณ์อันเศร้าบนเที่ยวบิน 13 ชั่วโมง จากลอนดอนไปยังสิงคโปร์ ซึ่งแม้เขาจะย้ำว่าไม่มีปัญหาใดๆ กับการบริการของสายการบิน แต่เขาไม่พอใจกับอาหารบนเครื่องที่ได้รับ ผู้โดยสารคนนี้อธิบายว่า เขาได้ตรวจสอบเมนูบนเครื่องล่วงหน้าแล้ว และตัดสินใจเลือกเมนูไก่ หากแต่ว่าเนื่องจากเขานั่งอยู่แถวที่สองจากท้ายสุด จึงกลายเป็นหนึ่งในผู้โดยสารกลุ่มท้ายๆที่ได้รับบริการ เมื่อรถเข็นอาหารมาถึง เมนูไก่ก็ไม่มีให้เลือกอีกต่อไป เจ้าของโพสต์แสดงความหงุดหงิด โดยอ้างว่าสายการบินมีเวลาเตรียมตัวมากมาย เนื่องจากรู้แน่ชัดว่าจะมีผู้โดยสารกี่คนบนเที่ยวบิน
เกาหลีใต้เตือนภัยหิมะตกหนักระลอกแรกของฤดูกาล กรุงโซลแนะประชาชนรับมือสภาพจราจรเป็นอัมพาต กรุงโซลและพื้นที่โดยรอบเผชิญหิมะตกหนักระลอกแรกของฤดูกาล ทางการต้องออกประกาศเตือนภัยพิบัติ และเตรียมรับมือปัญหาจราจรติดขัด วันที่ 4 ธันวาคม 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้แถลงว่า ตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆ หิมะได้เริ่มตกหนักทั่วกรุงโซลและจังหวัดคยองกี ด้วยอัตราสะสมมากกว่า 5 เซนติเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ต้องยกระดับคำเตือนหิมะตกหนัก จากระดับเฝ้าระวังเป็นระมัดระวัง ทางด้านกระทรวงมหาดไทยสั่งให้ศูนย์บัญชาการรับมือภัยพิบัติและความปลอดภัยแห่งชาติ ตอบสนองฉุกเฉินขั้นที่ 1 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุด เพื่อประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ขณะที่หิมะเริ่มตกสะสมสูงสุดราว 5 เซนติเมตร ในเขตมหานครโซล จังหวัดคังวอนฝั่งตะวันออก และจังหวัดชุงชงใต้ทางตะวันตกตอนกลาง
รัสเซียสั่งจำกัดใช้ Roblox อ้างปกป้องเด็กจากการถูกหลอกและเนื้อหาผิดกฎหมาย รัสเซียสั่งบล็อก Roblox แพลตฟอร์มเกมยอดนิยมที่มีผู้ใช้กว่า 8 ล้านคน อ้างเด็กเสี่ยงตกเป็นเหยื่อ แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้ชัดไม่ใช่เรื่องความปลอดภัย แต่เป็นเพราะรัฐควบคุมข้อมูลไม่ได้ รัฐบาลรัสเซียเดินหน้าควบคุมอินเทอร์เน็ตเข้มข้นขึ้นอีกขั้น หลังโรสคอมนาซอร์หน่วยงานกำกับสื่อของรัฐประกาศจำกัดการเข้าถึงแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ชื่อดัง Roblox โดยให้เหตุผลว่าต้องการปกป้องเด็กและเยาวชนจากเนื้อหาผิดกฎหมาย พร้อมกล่าวหาว่าในเกมมีกลุ่มล่อลวงเด็ก เนื้อหา LGBT การปลุกบันอาชญากรรมรุนแรง ความเป็นสุดโต่ง และการก่อการร้าย สถานีโทรทัศน์ของรัฐ RURTR เผยแพร่รายงานพิเศษเตือนภัยผู้ปกครอง โดยหนึ่งในผู้ให้สัมภาษณ์คือ เยคาเทรินา พาฟโลวา แม่เด็กหญิงที่ถูกหลอกซื้อสกุลเงินในเกม จนทำให้เธอสูญเงินกว่า 240,000 รูเบิล หรือราว 3,000 ดอลลาร์ ภายในเวลาเพียง 10 นาที โดยเธอเล่าว่าเด็กเปิดโทรศัพท์พ่อแม่เองได้ เข้าบัญชีธนาคาร และโอนเงินให้มิจฉาชีพได้ง่ายมาก
ศรีลังกาเตือนภัยดินถล่มระลอกใหม่ขณะที่ยอดตายจากพายุไซโคลนดิตวาพุ่ง 607 ศพ ศรีลังกาอ่วมเจอฝนตกหนักซ้ำอีก เสี่ยงดินถล่มเพิ่ม หลังพายุไซโคลนดิตวาพัดถล่ม คร่าแล้ว 607 ศพ กระทบประชาชนกว่า 2 ล้านคน ทางการเร่งอพยพพื้นที่เสี่ยง วันที่ 5 ธันวาคม 2568 ทางการศรีลังกาออกคำเตือนดินถล่มฉบับใหม่ ในพื้นที่เทือกเขาตอนกลางของประเทศ ซึ่งจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากอิทธิพลของพายุไซโคลนดิตวา ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากพายุเพิ่มขึ้นเป็น 607 ศพ และมีประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า 2 ล้านคน โดยสำนักงานวิจัยอาคารแห่งชาติของศรีลังกา ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่เนินเขา ระบุว่าปริมาณฝนที่ตกหนักต่อเนื่อง อาจทำให้ดินอุ้มน้ำมากเกินไป และเสี่ยงถล่มเพิ่ม โดยระบุว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีฝนสะสมเกิน 150 มิลลิเมตร หากฝนยังตกต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงดินถล่ม ทางด้านศูนย์จัดการภัยพิบัติระบุว่าฝนระลอกล่าสุดมาพร้อมการเข้าสู่ฤดูมรสุม แม้บางพื้นที่ที่เริ่มท่วมตั้งแต่สัปดาห์ก่อน จะมีระดับที่เริ่มลดระดับลงแล้วก็ตาม ขณะที่จำนวนผู้สูญหายถูกปรับลดลงจาก 341 ราย เหลือ 214 ราย หลังหลายคนที่หายไปถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากโคลนถล่มครั้งใหญ่
ศึกคองโกราวันดาปะทะเดือดต่อ เพียงหนึ่งวันหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ช่วยทำพิธีลงนามสันติภาพ กลุ่มกบฏ M23 ไม่ร่วมข้อตกลงโจมตีถล่มเมืองต่อเนื่อง บ้านเรือนพัง ผู้หญิงและเด็กเสียชีวิต วันที่ 5 ธันวาคม 2568 สำนักข่าว BBC รายงานว่า การสู้รบอย่างรุนแรงในพื้นที่ทางตะวันออกของคองโก ยังดำเนินไปอย่างดุเดือด เพียงหนึ่งวันหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ เป็นเจ้าภาพจัดพิธีลงนามสันติภาพระหว่างนายเฟลิกซ์ ทิชิเกดี ตลอดจนนายเฟลิกซ์ ทิชิเกดี ผู้นำคองโก และนายพอล คากาเม่ โดยทั้งสองฝ่ายได้ยืนยันความมุ่งมั่นต่อข้อตกลงที่บรรลุเมื่อสหรัฐเป็นตัวกลางเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งที่ดำเนินมานานหลายสิบปี และเปิดทางให้การลงทุนเหมืองแร่แขกชาติตะวันตก เพิ่มขึ้นในภูมิภาคอุดมทรัพยากรแห่งนี้ ทรัมป์กล่าวว่า นี่คือการยุติสงครามที่ดำเนินมากว่าหลายทศวรรษ พร้อมชี้ว่ารัฐบาลของเขาเข้าไปไกล่เกลี่ยในความขัดแย้งหลายพื้นที่ทั่วโลก เพื่อเสริมบทบาทสันติภาพของสหรัฐ
ไฮไลท์ที่เป็นประเด็นมาวันที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่จีนแสดงท่าทีไม่พอใจหลังจาก ทางญี่ปุ่นเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างไต้หวัน กับทางจีนนะครับโดยญี่ปุ่นบอกว่าไต้หวันถ้าเกิดสงครามขึ้นมาญี่ปุ่นก็พร้อมจะสนับสนุนพยายามจะยืนข้างสหรัฐอเมริกาให้มากที่สุด ปรากฏว่าไปพบทรัมป์ขอให้หยุดนะครับหลังจากที่จีน ยกเลิกเที่ยวบินกว่า 550,000 เที่ยวบินที่เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ขณะเดียวกัน ก็ยังมีการห้ามนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่นด้วยตอนนี้ถึงแม้ว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น นะครับจะเปลี่ยนแปลงไป มาทิศทางที่ดีขึ้นแต่ทางจีนเขาไม่ยอมไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาดแม้นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นพร้อม ดูเหมือนจะเปลี่ยนท่าทีที่ อ่อนลงนะครับเรื่องของไต้หวันก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้น่าสนใจนะครับญี่ปุ่นทำแบบนี้หลังจากที่มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการขอให้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ นะครับเรียกเก็บ โดยการให้ไปซื้ออาวุธของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา 27% ของ GDP เลยทีเดียวนะครับก็มีท่าทีเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน นะครับเพราะเกรงว่า จะโดนบีบจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งก่อนหน้านั้นญี่ปุ่นไปซบทางฝั่งจีน เรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากชาวอัฟกันได้บุกเข้าไปทำร้ายเจ้าที่พิทักษ์มาตุภูมิ นะครับได้รับบาดเจ็บหนึ่งสาหัสหนึ่งนายเสียชีวิตไปหนึ่งรายที่บริเวณทำเนียบขาว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นนะฮะ ชาวอัฟกันดังกล่าวเคยทำงานให้กับทาง CIA ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา คราวนี้ทรัมป์ก็เตรียมจะใช้มาตรการ นะครับที่จะดำเนินการกับ 36 ประเทศ ที่จะไม่ให้เข้าเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา และก็จะลามไปถึงขั้นถอนสิทธิ์ คนที่อยู่ในประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับตะวันออกกลางและ 32 ประเทศนั้นออกนอกประเทศทันทีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหา นะครับเรื่องของแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยขออภัยในประเทศสหรัฐอเมริการวมทั้งผู้อพยพ นะครับที่แห่เข้าไปในสหรัฐอเมริกามีการชุมนุมประท้วงหลายต่อหลายครั้งประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้จะมีประเทศไทยหรือเปล่านะครับใน 36 ประเทศนะครับที่ทรัมป์จะไม่ให้เดินทางเข้าประเทศอย่างเป็นทางการต้องมารอลุ้นกันดูฮะทรัมป์ ก็ทำทุกอย่างอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทรัมป์ทำทุกเรื่อง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ